สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับ มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับช่วงบ่ายๆนะครับ ของวันที่ 27 นะครับเดือน 1 2565 นะครับมาพบกับคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้นะครับตัวเด่นวิ่งลูดนะครับเม็ดเดียวก็เม็ดเดียวจริงๆนะครับมาแค่นอยเดียวนะครับ ส่วนตัวเด่นนี้ก็มาใน อีกตัวก็มาในนอยเดียวเหมือนกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปผลนะครับก็เมื่อวานนี้ให้เด่น6เด่น5วิ่งรูดที่6ไปนะครับผมเน้นไปนอยปกตินะครับตัววิ่งรูดนี้ หลุดนะครับตัววิ่งรูดนี้หลุดนะครับมาแค่นอยเดียวนะครับ 9669 ตัวกลับนะครับมาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดในนอยเฉพาะกิจนะครับผมส่วนนอยอื่นต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะครับ ส่วนอีกตัวก็มาใน5นะครับ2552เนาะนะครับถ้าใครเอาไปเป็นแนวทางนะครับในนอยปกตินะครับ นี่ครับผม ช่วงนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวรู้สึกว่า มา2วัน3วันแล้วครับมาแบบนี้มานอยเฉพาะกิจนะครับแล้วก็เงียบเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับตัวเด่นวิ่งลูดวันนี้นะครับจะมีตัวไหนเนาะนะครับ ตัวเด่นวิ่งลูดนะครับ ผมให้เด่นไปที่ 8นะครับ8แล้วก็9นะครับผม8แล้วก็9นะครับ สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดให้ไปที่8นะครับผม สายวิ่งสายลูดให้ไปที่8นะครับ ให้ไปที่8นะครับเนาะแล้วครับ สำหรับจับคู่ก็จะมี80นะครับ81 82 83 84 85 86 87 88แล้วก็89นะครับผมส่วนในหลักร้อยนะครับหลักร้อย ผมจะให้ไปที่0นะครับหลักร้อยนะครับ ก็จะเป็น085 087นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ก็วันนี้เน้นไปในนอย พิเศษนะครับเน้นไปในนอยพิเศษนะครับ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม สำหรับจับคู่นะครับจับคู่ หลักๆก็จะมี85 87 85 87 80 นะครับ แล้วก็ 89 นะครับผม ส่วน 3 ตัวที่ชอบก็นี่เลยเนาะ085 นะครับผมก็ฝากไว้พิจารณารับชมด้วยนะครับผมถ้าตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับถ้าใครไม่ชอบ 8 นะครับวิ่งรูดก็เอา 9 วิ่งรูดได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะครับทุกๆคนนะครับผมขอให้รับโชคในแนวทางวันนี้นะครับขอให้ปังๆเหมือนแนวทางหวยรัฐบาลลาวเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็หวยรัฐบาลลาวก็ มาในตัวเน้นนะครับมาในตัวเน้นนะครับในโค้งสุดท้ายแล้วก็สูตร2เม็ดนะครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็ขอให้ปังๆอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ